ถ้าหากตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณไม่มีพลังชีวิต ในแต่ละวันคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไร ไม่รู้ว่าวันนี้จะเป็นยังไง ครูบอกเลยนะคะว่าคุณจะต้องทำสิ่งนี้ตอนนี้เลยค่ะ การที่คุณไม่รู้ว่าวันนี้คุณจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ล้วนแล้วเกิดจากการที่คุณไม่มีเป้าหมายให้กับตัวของคุณเองค่ะ และการที่คุณนะคะจะมีเป้าหมายเนี่ย มันไม่ได้พูดถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นะคะ แต่การที่วันนี้คุณต้องซอยย่อยเป้าหมายเหล่านั้นเป็นเป้าหมายรายวันคุณจะต้องรู้ค่ะว่าการที่คุณจะได้เป้าหมายใหญ่มาครอบครอง วันนี้คุณจะต้องทำอะไรบ้าง เพราะหลายๆคนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบคนที่หมดพลังนะคะ ฉันตั้งเป้าแล้วนะ ฉันรู้แล้วว่าฉันปรารถนาอะไร แต่ทำไมฉันถึงไม่มีพลังชีวิต นั่นเพราะว่าคุณลืมตั้งเป้าหมายรายวันค่ะ เพราะคุณลืมที่จะต้องสร้างกิจกรรมให้คุณทำในแต่ละวันง่ายๆเลยนะคะ ถ้าหากคุณเป็นแม่ค้าขายของบนโลกออนไลน์ คุณจะต้องรู้ว่ากิจกรรมของการเป็นแม่ค้าออนไลน์ของคุณในวันนี้คุณต้องทำอะไรบ้าง ถ้าหากคุณตั้งเป้า หนึ่งล้านบาทอย่างเงี้ย คุณจะต้องรู้ว่าเป้าหมายรายวันของคุณจะต้องทำอะไรบ้าง คุณต้องไลฟ์สด คุณต้องอัดคลิป คุณต้องอ่าถ่าย before after คุณต้องใช้สินค้า คุณต้องรีวิวสินค้า คุณต้องสร้างตัวตน คุณต้องทำอะไรบ้างในวันนี้ คุณจะต้องรู้อย่างแน่ชัดค่ะและคุณจะต้องเขียนกิจกรรมที่คุณจะทำตั้งแต่ก่อนนอนเลยนะคะ เพราะการที่คุณเขียนก่อนนอนเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าวันพรุ่งนี้คุณจะต้องทำอะไร คุณจะเป็นคนที่ตื่นนอนอย่างมีเป้าหมาย และเมื่อคุณนั่งสมาธิเมื่อคุณนะคะ ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง เมื่อคุณเคลียร์จิตเคลียร์ใจของคุณเรียบร้อยแล้ว คุณจะสามารถที่จะดำเนินงานของคุณได้แบบทันที และการทำสิ่งนี้เสมือนคุณกำลังมาร์กจุดให้จิต คุณกำลังสั่งจิตตัวคุณว่าคุณมีภารกิจชีวิตอะไรบ้างที่คุณต้องทำและคุณจะทำมันอย่างลุล่วงทุกอย่างครูสัญญาค่ะ และอย่าลืมนะคะ ทำสิ่งนี้กับตัวเองในทุกๆคืน คุณจะต้องเขียน to do list นะคะ ไม่เกิน ห้า อย่างต่อวัน คุณต้องทำอะไรบ้างในวันนี้ ห้า อย่าง ห้ามเกินกว่านี้ ไม่งั้นคุณจะทำงานหนักจนเกินไป แล้วครูนะคะ บอกเลยว่าการที่คุณทำสิ่งนี้ คุณจะกลายเป็นคนหนึ่งที่มีเป้าหมายในชีวิต และคุณกำลังอยู่ในเส้นทางของการทำสิ่งนี้ให้สำเร็จอยู่ค่ะ เอาสิ่งนี้ไปใช้กับตัวเอง ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร คุณมีเป้าหมายอะไร อย่าลืมนะคะ อย่าลืมมาร์กจุดให้กับจิตของคุณ อย่าลืมเขียนภารกิจชีวิตให้กับตัวคุณในทุกๆวัน เพื่อให้คุณนั้นได้รู้ว่า คุณมีสิ่งต่างๆที่คุณต้องทำ คุณมีสิ่งต่างๆที่คุณต้องรับผิดชอบ อย่าเพียงตั้งเป้าหมาย แล้ววางมันไว้เฉยๆ เป้าหมายที่มีคุณค่า มันคือเป้าหมายที่ผ่านการลงมือทำ ไม่ว่าคุณจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จจากการตั้งเป้านี้ แต่เชื่อครูนะ คุณจะภาคภูมิใจที่คุณทำมันค่ะ นี่คือจุดประสงค์ของการตั้งเป้า และนี่คือจุดประสงค์ของการเกิดมาเป็นตัวคุณในวันนี้ จากนี้เป็นต้นไป ทุกทุกวันของคุณจากนี้จะกลายเป็นวันที่มีความหมาย และคุณจะมีความสนุก และคุณจะมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ครูไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ